โอ้เขาต้องนับนะที่ยืดตัวออกไม่งั้นตัวงอ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เล็กน้อย คืออย่างนี้นะครับอาจารย์สุรชัยท่านว่าจะให้อาตมาเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์ปฐม แต่อาตมาดูความพร้อมทั้งปวงแล้ว อาตมาจะเป็นผู้เริ่มต้นตรงนี้แหละ แล้วส่งต่อ พระโอบพระธาตุเนี่ย พระบรมให้กับอาจารย์สุรชัยโยมแก้วโยมนายแพทย์โยมผู้การและท่านทั้งหลาย ที่เป็นนะโยมแก้วไม่ได้ ขึ้นไปบรรจุโดยมีพระผู้ช่วยและดูด้วยขึ้นไปยืนโยมวิรัตอยู่ไหน
โอ้พอดี
ตรงนี้
ยืนพอดี
เอาตรงนี้
ก็
ช่วยตรงนี้ดีเพราะว่ามันต้องใช้ตอนด้วย
มี ยังต้องเอาลง
แล้วก็ ผู้ชายที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุรชัยอ่ะช่วยกันส่งต่อเพราะว่า จะได้ไม่ต้องขึ้นสูง
นะครับที่จะครอบที่จะประดิษฐานไว้ ผมลืมซื้อกาวตาช้างมา เดี๋ยวคงต้องใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งละ อันนี้จะเป็นครอบอย่างนี้นะครับประดิษฐาน ครับ อันนี้ก็จะเป็นครอบอีกนะครับ
พวกเราเป็น ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ
ครับ ขอทุกท่านผมทำแทนนั้นทุกท่านนะผมไม่ได้ทำ
ตัวแทนของพวกเรานะครับ
ผมทำแทนทุกท่านขอให้ทุกท่านมีอานิสงส์ในบุญนี้ทุกประการ อันนี้ครับของเป็น นี่ครับ ก็จะครอบอย่างนี้ นะครับ ต้องให้ถูกเหลี่ยมเขาครับ นี่คือสมเด็จ
ก็เสร็จพิธี
ครับ
ไม่ได้เอาดินกาวมาอาจารย์บอกเอาดินกาวมา
บวงสรวงนะครับ ปวง
ครับลืมครับ
เทพเทวดานะครับ
แล้วก็อันนี้
ที่ พิธีในวันนี้นะครับในคณะโหราเราทำการบวงสรวงนะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสัพพเทพเทวา
เป็นพุทธบูชานะครับเต็มที่เลยครับพวกเราตั้งใจ
ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
อิ่มเอิบเต็มที่เลย ผมทำนี้ทำแทนมือพวกท่านนะ
เกิดสุขสวัสดิ์พิทักษ์ธรรมมงคลสมบูรณ์พูนผล
ขอให้มีอานิสงส์ดังทำด้วยมือตนเองทุกประการของท่านก็ได้ใส่แล้วล่ะ
พบเจอแต่ความสุขความเจริญสมหวัง
แต่ที่ผมกำลังปิดอยู่นี่อีก
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
นะ เพื่อเติมเต็มบุญให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวให้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองลาภยศ
อาจารย์ต้องกินน้ำกระเทียมเยอะหน่อย
กิจการการค้าการงานนะครับ
มือมันยังสั่น
ขอให้สมดังปรารถนา ครอบครัวมีความเจริญมั่งคั่ง
ต้องขอ ต้องกระซิบคุณหมอ
เมื่อก่อนนี้ผมมือสั่น
ขอให้เกิด สติปัญญา
กินน้ำกระเทียมหายสั่นเลย
บุญบารมีนะครับขอให้
ท่านผู้กำกับต้องบอกดังๆคุณหมอจะได้ยิน
พุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกท่าน เข้าสู่ความประเสริฐ
แล้วก่อนที่ผมนี่มือสั่นหยิบอะไรสั่นหมดแล้ว
ไม่ต้องยิ้มเลย
เจ้า
สั่นอย่างนี้หมดเลยนะกินข้าวก็ไม่ได้นะเนี่ย กินน้ำกระเทียมของหมอเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ขวดเดียว
อ้าวมีองค์แรก
หายสั่นเลย
เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะประดิษฐาน
ขวดเดียว ยังไม่ถึงขวดด้วย
เดี๋ยวจะประดิษฐานแล้วครับ เอ๊ะตายแล้วผมบกพร่องลืมเอากาวมาเพราะองค์นี้ องค์เนี้ยไม่เป็นฝาเกลียวแต่ผมจะใช้ถุง หนูเอาถุงมา ท่านโยกลับตรงนี้
เอาเขาออกไม่ได้ มันเต็ม
ได้ได้
ได้ครับได้ นะ
บุญสำเร็จแล้ว
บุญสำเร็จ
เหยียบให้เขาเหยียบให้ครบนะของเขาอ่ะ
อ่ะ
มีพระธาตุอยู่นี่เม็ดนึงเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีพระธาตุเป็นรอยครับเป็นรอย
นี่ รอยเหรอ
พอดีเลยครับน่าอัศจรรย์
โอ้โหได้เลยนะได้หมดเลย
ทุกคนนะครับคนที่ได้ใส่นะครับไม่มีใครที่ไม่ได้ใส่นะครับตรงนี้ครบ
ครับทุกคน ครับ
เพราะเราว่า9 โมงก็คือ9 โมงเป๊ะรถจอดปุ๊บ
ยกฝาก่อน